โอ๊ยพี่นาย หนูสั่งชุดราตรีมาเนี่ยทำไมได้ขยะมาเนี่ยพี่นาย
อะไรล่ะอะไรล่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปพี่นายไปช่วยกันจับก่อนเร็วอย่าเพิ่งไปคุณ
ไปจับจับจับเลยจับเลยจับเลย
เดี๋ยว
อะไรคุณ
ฉันสั่งชุดราตรีมามันได้ขยะมา
เอ้า นั่น
อะไร
นั่น
ไม่ได้เลยนะต้องเอาเงินคืนมาไม่ได้เลยจะไปไหน
เอากุญแจรถเลยกุญแจรถเลย
เดี๋ยวนะคุณใจเย็นๆนะ การที่คุณจะมายึดกุญแจผมไม่ได้ ผมเป็นแค่พนักงานส่งของนะครับคุณ คุณไม่มีสิทธิ์ยึด เดี๋ยวคุณจะโดนผิดกฎหมายข้อหาที่ว่า ยื้อมาแย่งมานะครับ ทั้งจำทั้งปรับเลยนะจ๊ะ
เอ้า เอ้า แล้วมันจะผิดได้ยังไงก็สั่งของมาไม่ตรงปก
อ้าวถ้างั้นคุณมีวิธีแก้ไข
แก้ยังไงอ่ะ
คุณไม่เคยดูในอินเทอร์เน็ตในออนไลน์บ้างเลยหรือไงเขาลงคลิปกันคึกโครม ว่าถ้าคุณได้ของมาแล้วไม่ตรงปก นะ ให้คุณไปแจ้งความที่โรงพัก หลังจากนั้นให้คุณนำสำเนานะครับ และเอาไปแจ้งยังบริษัทของเนี้ยที่ข้างๆกล้องเนี่ยใครเขาส่งมานะ
อืม
ค่ะ
เออหลังจากนั้นเขาจะจัดการดำเนินการให้คุณเอง
อื
โห
ครับแล้วเขาจะคืนเงินให้คุณเอง
ม
เขาจะไปดำเนินการกับเจ้าของร้านอันนั้นเอง โอเคไหมจ๊ะ
ขอโทษค่ะ เอาเดี๋ยวแล้วทำไมเข็นไม่ทำไมอะน่ะ
เอ้า
น้ำมันหมดนะช่วยขีดหน่อยดิ
เอา โอ้ยไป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 
เออ ดันดิดันดิดันดิดัน
โอ้ยกำจริงๆเลย เงินก็ไม่ได้ของก็มาเสียอีกโอ้ยเสียแรงอีกดูสิหมดกันเลย
ดันดันดัน
โอ้ย